สวัสดีครับ
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ในรายการ
บ
Lens Scape
รายการที่พาคุณร่วมเดินทางเรียนรู้ไปกับกล้องสำหรับมือใหม่ที่สนใจการถ่ายภาพครับ
ครับผม
ถั่วต้ม
เรายังอยู่กันที่เดิมครับผมเกาะ
ใช
ครับผม
รัตนโก่สินทร์วันนี้เราจะมาสอนอะไรกันต่อ
Portrait เหมือนเดิมป่ะ
ไม่มีใครบอกให้หยุดด้วย
portrait แต่ว่า advance ขึ้นทำยังไงให้ถ่ายสวยขึ้น
Advance ขึ้น
ค่ะ
จากเทปที่แล้วเนี่ยที่น้องๆได้ลองใช้เลนส์ปกติถ่ายกันไป
ฮะ
อือ
หน้าชัดหลังเบลอจัดองค์ประกอบ
ใช่
อาจจะมีปัญหาว่าหน้ามันชัดแต่หลังไม่ค่อยเบลอเลยพี่
อืม
ทำไงพี่เลยแนะนำตัวนี้ ตึดึง
เฮ้ย
เลนส์
อะไรอ่ะ
เรียกว่าเลนส์ fix 50
เล่นเลยนะคะพี่
เฮ้ยมีของเล่นใหม่ให้เล่น
1.8 หมายความว่าอะไร fix 50 1.8 fix หมายความว่ามันไม่สามารถซูมได้มีระยะเดียว
ครับผม
คือ fix ไว้ที่ระยะ
อ๋อ
50 มิลลิเมตร
50
ค่ะ
โอเค
1.8 คือค่า f ต่ำสุดที่มันสามารถทำได้
อ๋อก็ที่บอกว่ายิ่งF
อืม
ยิ่ง f น้อย
ต่ำยิ่งเบอร์ละลายเยอะมากขึ้นอะไรอย่างนี้นะฮะ
ถูกต้อง ตัวนี้ถูกราคาไม่แพงและคุณภาพดีใช้ได้
อืม ค่ะ น่าสนใจมาก
สมราคาแล้วก็นอกจากเลนส์ตัวนี้เนี่ย
ๆค่ะ
อย่างหนึ่งที่ต้องแนะนำกันคือ reflect
อืม
reflect โอ้โหมาแล้วมาแล้วโอ้โหมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โห
ไหนอ่ะเฮ้ย Amazing อ่ะ
นี่อันนี้คือ reflect นะครับ
เฮ้ยเหมือนชามข้าวเลยอ่ะ
หน้าตาของมันเป็นอย่างนี้
ของเล่นชิ้นใหม่
เอ้ยเลิศอ่ะ
หน้าที่ของมันคือเอาไว้ช่วยสะท้อนแสง
กันแดดกันฝน
ครับผม
ไม่ใช่กันฝน
เอาสะท้อนแสง
ไม่ใช่ล่ม
ใช่สมมติว่าหน้าไม่ค่อยเนียนก็อันเนี้ยตบเข้าไป
ตบเข้าไป
ตบเข้าไป
ไม่ใช่ละ
หรือว่าถ้าเกิดอยากตาใสวิ่งวิ่งเกาหลีเกาหลีก็อันนี้ช่วยสะท้อนได้
จริงป่ะ
เดี๋ยวเราต้องลองใช้กันดูถึงจะเห็นว่าทำยังไง
แสบตามาก
โอเคไปลองถ่ายกันดีกว่าครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่การใช้เลนส์50 1.8 ก่อน
ค่ะ
สิ่งที่คนต้องรู้เกี่ยวกับมันเนี่ยมันบอกว่ามันใช้ได้ต่ำสุดที่ f 1.8 ก็จริงแต่ว่าไม่แนะนำเ
อือ
ครับผม
พราะว่าด้วยความที่ว่ารูรับแสงมันกว้างฉากหลังมันจะเบลอมากไปจนบางทีเนี่ย
ค่ะ
ตาชัดจมูกก็เบลอละหูเบลอหรือบางทีจมูกชัดตาเบลอเพราะฉะนั้นแนะนำให้ใช้ที่ประมาณ
อ๋อ
ให้ดมยาดมค่ะ
f2
F2
ไม่ใช่
อ๋
f2
ครับผม
ออืม
แล้วก็เวลาถ่ายกับเลนส์50มิลลิเมตรเนี่ย
ค่ะ
ควรจะถ่ายแค่ครึ่งตัวพอ
ครับผม
เพราะว่าถ้าเต็มตัวเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เลนส์นี้จะมีปัญหาว่าอาจจะหลุดโฟกัส ไม่ชัดบ้างเพราะฉะนั้นเลนส์นี้นิยมใช้กับการถ่ายครึ่งตัวครับผม
อ๋อ
ครับผม
ซึ่งก็เหมาะกับการถ่าย
อืม
portrait พอดี
ครับ
เดี๋ยวลองใช้กันดีกว่า
พร้อมแล้วค่ะ
ว่าจะควบคุมมันได้ไหม รูปหนึ่ง มองได้นู้นมองนู้นมองนู้น
เฮ้ยหล่ออะ
เราลองไหม ลองดูรูปที่พี่ถ่ายว่าจัดองค์ประกอบสามส่วน มือซ้ายล้วงกระเป๋า ก้มหน้ามองพื้น อย่างนั้นเหมือนเดินอยู่ เดินอยู่เราต้องย่อนิดนึงเพื่อที่ว่าจะได้เห็นมุมหน้าเขาใช่ไหม แล้วเห็นด้านข้างมันจะสวยกว่าย่อนิดนึงให้เห็นมุมหน้าเขาแล้วเห็นตีบข้างหลัง
ฮะ
เราลองไปเป็นแบบไหม ต่อไปนะครับเราก็จะมาลองใช้ reflect ดูซึ่ง reflect ปกติเนี่ยหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้
ค่ะ
ครับผม
แผ่นกลมๆมันจะมีประมาณ4สีคือขาวสีทองและด้านในเนี่ยก็จะมีสีเงิน
สีขาวแล้วก็สีทอง
เฮ้ยข้างในเนี่ยอัน
อ๋อมีข้างในด้วย
กับ
นี้ใช้ได้ด้วยเหรออันนี้ใช้ได้ด้วยป่ะ
อ๋อเนี่
ใช้ได้ครับ
ยมีสี
อ๋อจริง
ใช้ได้
เงิน
เหรอ
มีสีเงินกับสีดำและตรงกลางเนี่ยเขาเรียกว่าซิลเอาไว้กรอง
สีดำข้างนอกสีขาวสีทอง
อืม
แสงโอเคมา
มา
มาเราทายกัน
เย่
ปกติ reflect นะครับเราจะใช้ คือเวลาหน้าดำย้อนแสง
อ่าฮะ ค่ะ
reflect ช่วย
ครับผม
อ๋อ
น้องรักลองยืนตรงนี้ จะเห็นว่าหน้าเราจะมืดกว่าข้างหลังแต่ลองยืนพี่ก็จะใช้เนี่ย reflect ช่วยตบ
อ๋อ
กล้องจะอยู่ตรงนี้กล้องอยู่ด้านนี้กล้องอยู่ด้านนี้เดี๋ยว reflect ตบ แล้วลองดูภาพที่ใช้กับไม่ใช้ลองแบบไม่ใช้ เราใช้แสงเดิมนะ ไม่ต้องปรับอะไร
หันกล้องมา
ถ้าเดิมแสงเดิมต่างไหมลองซูมไปดูที่ตา เห็นไหมว่าตาจะวิงวิง
อืม
เห็นไหมให้รักดู
เออ
หน้าจะดูใสขึ้นพวกสิวรอยอะไรเงี้ยมันก็จะน้อยลง
ไหนไหนไหนลองบ้าง จะรู้
ลองแบบไม่ใช้ก่อน
ว่ามันจะหล่อขึ้นบ้างไหม
เราต้องถ่ายแนวตั้งถ่ายแนวตั้งถ่ายใกล้ๆ reflect อันนี้เหมาะถ่ายใกล้ๆครึ่งตัว
อือฮึ
เข้าอีกนิดนึง โอเคมองกล้องมองกล้องอันนี้แบบไม่ใช้นะ ทีนี้ลองแบบใช้บ้าง
เฮ้ยขาวเลยอ่ะ
ลองแบบใช้บ้าง
แสบตามาก
แสงเดิม
โอเค
อันนี้แบบไม่ใช้ใช่ปะ
เออ
เฮ้ยเห็นแล้วตกใจ
คือหน้าจะเห็นเลยของโซนะจะแบบตรงเนี้ยดำอันนี้ดำกว่าแต่ถ้าใช้ reflect ขาวเลยอะ
นี่มันพระเอกที่ไหนเนี่ย
แรง ค่ะนอกจากสีขาวแล้วค่ะพี่ที่มันช่วยทำให้แบบหน้าเราขาวขึ้นมันมีสีข้างในด้วยอ่ะ
อ่าฮะ
เฮ้ย
ใช่ก็สีขาวกับสีเงินเนี่ยทำหน้าที่คล้ายกันก็คือช่วย
อืม
ครับผม
สะท้อนแสงแต่ว่าสีเงินให้แสงที่แรงกว่า
ค่ะ อืม
เข้มกว่า
ใช่เข้มกว่าแรงกว่าจะคล้ายๆกับหลอดไฟอีกหลอดหนึ่งเลยอ่ะ
ครับผม ฮะ
อืม
เหมือนเวลาเราจัดไฟใช่ใช่
ออร่าขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ขนาดนั้นน่ะมี
ทีนี้เนี่ยมันก็
โอ้ยดีอ่ะ
เลเวล
จะมีเห็นว่ามีสีทองด้วย
ค่ะมัน
สีทองที่เป็นเงาๆอย่างนี้ก็จะให้แสงที่แรงเหมือนกันแต่ว่าแสงจะอุ่นกว่าก็คืออมเหลือง
อืม อืม
ครับผม
หรือบางทีอากาศมันไม่เป็นใจแบบอากาศมันแบบฟ้าฟ้าขมุกขมัวผิวดู
smooth กว่า
อ๋อ
ซีดๆก็เอาเนี้ย
ก็เหมือนก็ใส่เหลืองเข้าไปนิดนึงหรือเปล่า
ใช่เหมือนใส่สีเหลืองเข้าไปแต่ว่าเราใส่เข้าไปที่เฉพาะตัวแบบไงฉากหลังเรา
อืมเออดีอ่ะ
ฮะ
สีเดิมใช่ไหม
ครับผม
ค่ะ
มันก็จะสวยขึ้น
แล้วก็อันนี้สีดำ
สีดำเอาไปทำให้เกิดเงาซึ่งคนจะไม่ค่อยรู้กันสมมติว่าตอนแรกเนี่ยหน้าเราสว่างทางหน้าใช่ไหม
อืม อ๋อเฉย ค่ะ
อาจจะดูน่าเบื่อไปแล้วก็เอา reflect สีดำเนี่ย
ตบเลยเนอะ
มาวางด้านอีกด้านหนึ่งด้านที่วางเนี่ยก็จะกลายเป็นเงา
อืม อืม
ก็จะดูมีมิติภาพมากขึ้น
ค่ะ
ซิลเอาไว้กรองแสง
ค่ะ อ๋อ
บางทีเวลาแสงลงที่หน้าแรงเกินไปแล้วก็จะเอาอันเนี้ยมาช่วยบัง
อยากมี reflect สักตัวเนี่ยราคามันจะอยู่ประมาณเท่าไหร่อะ
ก็มีหลายราคาแล้วแต่ไซส์ครับผม
ค่ะ
อ๋อครับผม
ก็ตั้งแต่ประมาณ1,000ก็หาได้ละ
อ๋อแค่
อืม
ไม่แพง
1,000ก็เล่นได้แล้วนะเนี่ย
ใช่ครับผม
เออ
ทำให้ผู้ชายธรรมดานะเป็นพระเอกเกาหลีได้เลยทีเดียว
ใช่ลองเล่นดู
ทำให้ผู้หญิงที่สวยอยู่แล้วสวยกว่าค่ะ
ก็หลังจากที่เราได้ลองถ่ายกันไปแล้วเนี่ยลองใช้ reflect แล้วอันนี้มาถึงไฮไลท์เลย
ค่ะ อืม
เป็นเทคนิคการทำให้รูปน่าสนใจยิ่งขึ้นโดยการใช้
อือฮึ
foreground
ค่ะ
หรือว่าหาอะไรมาบังหน้าเลนส์
ค่ะ
วันนี้ครับพี่ก็จะมาแนะนำการใช้แผ่นพลาสติกสีมาบังหน้าเลนส์ซึ่งเวลามันใช้กับเลนส์ fix 50เนี่ยมันจะสวยมาก
ค่ะ
เพราะว่าอย่างที่เราลองแล้วเนี่ยคือหน้าชัดหลังเบลอ
ครับผม
เราสามารถทำให้ข้างหน้าเบลอด้วยก็ได้
อ่า
อืม
ก็กลายเป็นว่าข้างหน้าเบลอแบบมีสี
อ๋อ
คนชัดฉากหลังก็เบลอ
ค่ะ
รูปเลยน่าสนใจ วิธีใช้ไม่ยาก
อยากลอง
พี่เอามาแนะนำแค่2สีคือสีส้มที่เลียนแบบแสงพระอาทิตย์ส่วนสีฟ้าเนี่ยเป็นคู่สีตรงข้ามกัน
ขอจับหน่อย เชิญ อืม
พี่จะมาไว้ใช้บังตรงส่วนที่เป็นเงา
อืม
เวลาถ่ายออกมามันก็จะมีทั้งสีส้มสีธรรมชาติแล้วก็สีน้ำเงินปนกันอยู่เวลาใช้เนี่ยปกติพี่ก็จะใช้มาบังข้างหน้าเลนส์อย่างนี้เราต้องมองใน
ค่ะ อือฮึ
viewfinder ด้วยว่ามันบังเข้ามาเยอะไหม
ครับผม
ให้บังนิดเดียวพอไม่ต้องเยอะ
ค่ะ
โดยแผ่นสีส้มจะบังส่วนสว่าง
อือฮึ
แผ่นสีน้ำเงินพี่จะวางตรงส่วนที่มืด หรือแรกๆลองใช้ทีละสีก่อนเพื่อความง่าย
ค่ะ
เอาสีส้มวางไว้ตรงส่วนสว่าง อาจจะแบบวางปิดไปอย่างนี้เลยก็ได้หรือว่าจะวางเฉียงนิดนึงก็ได้แล้วแต่เทคนิคแต่ละคน
ค่ะ
ลองใช้ดูต้องลองถือลองจับ จะได้รู้
ตั้งใจจับ
ต้องวางชิดเลนเลยชิดเข้าไปเลยครับ เริ่มเห็นแล้วยังมืดไปนิดนึง
โห
มืดไปนิดนึงต้องเพิ่มอีก
ของ stop เลย
ชิดเลนชิดเลน เฉียงด้านบนมุมบน มุมบน เราต้องถ่ายบ้าง
เอาใหม่
หาโฟกัสก่อนแล้วค่อยเอานี่บัง โฟกัส บังชิดๆเลนหน่อย ดีขึ้นดีขึ้น โอเค
โอ้โห
ได้แล้ว
ได้แล้ว
ได้แล้ว ค่ะและนี่นะคะก็เป็นเทคนิคการถ่ายภาพเล็กน้อยใช่ไหมสน
ใช่ครับ
เฮ้ย
ยากไหมยากไหม
ก็เรียกได้ว่า
<laughs> ยาก
สีติดตากันเลยทีเดียว
ใช่ติดตาแล้วเนี่ยโอ้โหดึงไม่ออก
ใช่ นะคะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะสามารถนำอุปกรณ์อื่นได้นอกเหนือจะเป็นกระดาษแก้วก็ได้ป่ะพี่
ใช่ กระดาษแก้วก็ได้หรือว่าดอกไม้ริมทาง
ใช่ให้เป็นแบบว่าโปร่งแสงนิดนึงใช่ไหม
หลอดอะไรเงี้ยใช่
อันนี้คือสภาพที่เล่นสีมากจะสีติดตานะจ๊ะ
ครับผม
ให้เล่นแล้วนะจ๊ะ
ก็ ฮะคืออย่างนี้ครับ ถ้าทุกคนนะเบื่อการถ่ายรูปธรรมดาก็
อ่ะ ค่ะ
เป็นการเพิ่มสีสันให้กับการถ่ายรูปอย่างหนึ่งเลยครับเนี่ยครับเพิ่มสีเข้าไปเต็มตา
ใช่ นะคะยังไงเดี๋ยวเทปต่อไปเจอกันอย่างแน่นอนจะเจอแบบไหนนะพี่ dark ใช่ไหมเป็นแบบ dark หน่อยใช่ไหมอุ้ยตายแล้วเราจะต้องไปที่ไหนกันเนี่ยยังไงเดี๋ยวท่านผู้ชมนะคะรอลุ้นกันละกันสำหรับในรายการตอนนี้หมดเวลาแล้วล่ะในรายการ
ถ่ายกลางคืน
Lens Scape
Landscape
รายการที่พาคุณร่วมเดินทางเรียนรู้ไปกับกล้องครับสำหรับมือใหม่ที่สนใจในการถ่ายภาพสำหรับวันนี้พวกเรา3คนลาไปก่อนบ๊ายบาย ไปเพิ่มสีสันนะไปเพิ่มสีสัน
สวัสดีครับ
และทริคสำคัญสำหรับรายการ Lens Scape สำหรับวันนี้ก็คือ
เวลาใช้เนี่ยปกติพี่ก็จะใช้มาบังข้างหน้าเลนอย่างนี้เราต้องมองใน
อือฮึ
viewfinder ด้วยว่ามันบังเข้ามาเยอะไหม
Knowledge Scope by Lens Scape.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันแนทอีกแล้วนะคะ ในช่วง Knowledge Scope วันนี้แนทก็กลับมาในเรื่องของกล้องอีกแล้ว กับโหมดกล้องค่ะ เรื่องตัวหนังสือ TV AV M M Manual หรือว่า Auto อะไรอย่างงี้คงรู้กันแล้วนะคะ ว่าใช้ยังไงบ้างแนทก็จะมาบอกเกี่ยวกับตัวที่เป็นรูปต่างๆค่ะ เริ่มจากรูปแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นรูปผู้หญิงที่สวยๆ เหมือนจะสวยนะคะ ตัวผู้หญิงเนี่ยสำหรับโหมด Portrait Portrait คืออะไรก็คือการถ่ายรูปคน ถ่ายรูปรับปริญญาอะไรอย่างนี้นะคะ ก็สามารถใช้โหมดนี้ได้สำหรับคนที่แบบปรับไม่เป็นอะไรอย่างนี้ ต่อมาเป็นรูปของ ภูเขากับก้อนเมฆ อันนี้นะคะก็จะเป็นถ่ายรูปวิวค่ะ เป็น landscape นิดนึง ที่เป็นแบบภาพกว้างหรืออะไรอย่างนี้นะคะอันนี้ก็จะปรับเป็นอันนี้ รูปดอกไม้ ดอกไม้ไม่จำเป็นจะต้องถ่ายเฉพาะดอกไม้นะคะ จะถ่ายแมลงหรืออะไรก็ได้ที่ใกล้ๆ มันสำหรับถ่าย close up เรียกว่า macro นะคะ ที่แบบ close up มากๆ หลังแบบแทบจะดำอยู่แล้ว แล้วก็เห็น object หรือว่าวัตถุแค่อย่างเดียวให้เด่นขึ้นมา อันนี้เรียกว่า macro ต่อมาเป็นรูปคนวิ่งค่ะ มันก็จะตามรูปเลยนะคะ จะเป็นแบบ speed แบบถ่ายสปอร์ตที่ต้องใช้ชัตเตอร์เร็วๆนะคะ นี่ก็จะปรับให้ได้ ส่วนอีกอันนึงนะคะก็จะเป็น Night Portrait ค่ะ Night Portrait คืออะไรก็คือที่จะเป็นรูปคนนะคะ แล้วก็ดาว อันนี้สำหรับคนที่ต้องถ่ายรูปตอนกลางคืนแบบต้องถ่ายรูปคนตอนกลางคืนที่มีด้านหลังด้วยนะคะ อีกอันนึงอันสุดท้ายจะเป็นเหมือนรูปสายฟ้านะคะ อันนี้เป็นโหมดแฟลชค่ะ ก็คือแฟลชธรรมดานั่นแหละค่ะ ถ้าใครอยากจะใช้เร็วๆก็ ปรับได้ตามใจชอบเลยสำหรับช่วงเวลาเร่งรีบเกิดว่าเราไม่เชี่ยวชาญจริงๆเนี่ยภาพก็จะออกมาไม่สวยตามใจเราค่ะสำหรับช่วงนี้หมดแล้วสำหรับเรื่องโหมด ครั้งหน้าก็ยังเจอกันแนทอีกนะคะ แต่ว่าจะเรื่องอะไรติดตามชมค่ะกับ Knowledge Scope วันนี้สวัสดีค่ะ
Put me in a submarine and push it into the sea. Let it sink down, down, down. I remember everything, racing you across the bridge. I was running, I was sweating, I was falling, and then you kissed me.